ที่
หลังจากน้ำท่วมนะคะ พื้นที่บ้านร่องน้ำคำนะคะ ข้าวตายหมดเลยนะคะ เหลือง ไม่ได้เลยผลผลิต หลังจากน้ำลดนะคะ ตัวนี้สะพานบ้านเลิงแฝกนะคะ ต้นไม้ตายข้าวตายเลยนะคะ
ดูไหม
ข้าว แห้งตายเปื่อยตายเลยนะคะ ตรงนี้น้ำสูงมากนะคะ ไม่สามารถผ่านได้ตอนน้ำท่วม
มีเรือด้วย เอาทำไมไฟโซลาร์เซลล์มันปัดไปอย่างนั้นนะ เอาทำไมเขาติดแบบนี้ ไฟโซลาร์เซลล์ โอ้ ตกปลาครับ
น้ำลดแล้วมี คนมาตกปลานะคะ
นี่คันเบ็ดโซล่าเลย เสาไฟล้มโอ้โห
ระดับน้ำซือสูงมากนะคะในวัด
นี่ เห็นไหมท่วม ลวดน้ำนี่ เป็นสนิมหมดเลย
ใช่
สูงถ้ารถเรามาปุ๊บก็คือหลังคา
สูงไหลเข้าวัด <laughs> หลัง
รถคันนี้เลย
ถึงหลังคารถตู้เลย
2 เมตรครับ นี่น้ำยังขังอยู่ในวัดอยู่ ตรงนี้ก็คือท่วมสูงมาก
ใช่ท่วมสูงมาก
ดูระดับที่ของลวดหนาม มีแต่พวก หลากหมาย
เกินลวดน้ำขึ้นไปอีก <laughs> ระดับน้ำ
เกินลวดหนามก็มี โอ้โหสุดๆดูขีดได้นะตึก
เออขีดอาคาร
2 เมตรนู่นนะถึงหน้าต่างประตู สุดยอดเลย
นี่ไงกำแพงล้มเลยน้ำแรงมาก
โอ้โห
ลวดน้ำล้มเลย
มาลมเป็นแถบเลยครับ
เพราะว่าระดับท่วมเขาบอกว่าเข้าในหมู่บ้านได้ด้วยไงถึงบริเวณหมู่บ้านเลย
บ้านตรงนี้ท่วมอยู่มั้ง
ใช่ ไม่ได้ไงขีด น้ำ
โอ้ โอ้โห
บ้านเลิกแฝกนะคะ ถึงตรงนี้เลยนะระดับน้ำ
นี่กำแพงบ้านหลังนี้ป๊าด
นี่ใช่ กำแพงบ้าน
เดี๋ยวบ้านหลังนี้ก็ท่วม
ใช่
ท่วมถนนนี้ท่วม
ท่วมเลยค่ะ ใช่ค่ะถนนนี้ท่วมต้องพายเรือ นี่ไงเขตเหลืองๆ
นี่ โอ้โหเหลือง